Hi กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เซลสวยครับกับรถที่อยู่ด้านหน้าผมวันนี้เป็นงานติดตั้งฟิล์มกันร้อนนะครับสำหรับฟิล์มที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้อันนี้นะครับสำหรับคันนี้ BYD นะครับ ATTO สาม ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะ ติดตั้งฟิล์มกันร้อนของยี่ห้อ huper optik แต่หลายคนก็คงจะสงสัยว่าทำไม huper optik ยังยังมีเขาเรียกว่าผ้ากันเปื้อนของ V-kool แน่นอนครับเพราะว่าทาง V-kool เป็นคนเลือกมานะครับเป็นฟิล์มที่เป็นแร่เซรามิกนะครับปกติ V-kool จะเป็นแร่เงินกับแร่ทองเป็นโลหะแต่ว่าเซรามิกเนี่ยมันสามารถทำให้สัญญาณดิจิตอลวิ่งผ่านได้นะครับแล้วก็กันร้อนได้ด้วยคันนี้เลือกหกสิบ สี่สิบนะครับก็คือบานข้างหกสิบบานหน้าสี่สิบตอนนี้บานข้างติดไปแล้วหกสิบรอบคันตอนนี้สี่สิบยังไม่ได้ติดนะยังใสอยู่ แน่นอนครับสำหรับฟิล์มที่ทาง V-kool เลือกมาต้องดีแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยคันนี้นะครับเลือกติดตั้งในส่วนของฟิล์มเซรามิกหกสิบ สี่สิบอันนี้ก็สวยงามเลยทีเดียวตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับรับรองว่าสวยๆแน่ๆฮะเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับเลือกฟิล์มนะครับ huper optik ฟิล์มเซรามิกจากทาง V-kool ด้วยนะครับอันนี้โอเคสำหรับใครที่สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามได้สวัสดี